สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้กล้องนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวโปรนะฮะโปร ไอ พี Camera นะครับ เอส วัน นะครับ ตัวกล้องตัว ไอ พี นะครับ ตัวนี้จะสามารถนะครับ พูดนะสนทนานะครับ ผ่านตัวกล้องได้เลยนะฮะ คนที่ส่งสัญญาณมาก็พูดทางโทรศัพท์นะฮะเสียงเขาจะออกมาจากกล้องนะครับ โดยที่นะครับตัวกล้องตัวนี้เราดูด้านหลังนะฮะก็จะมีลำโพงนะฮะ ลำโพงในตัวนะครับ จะเป็นตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะมีลำโพงในตัวนะครับ รับสัญญาณ Wi-Fi นะฮะติดตัวเดียวเหมือนได้กล้องสิบตัวเลยนะครับนะฮะ หมายถึงยังไงใช่ไหมครับ ตัวกล้อง Pro ไอ พี ของเราตัวนี้นะครับ จะคมชัดมากกว่ากล้องทั่วไปนะครับ ที่ขายในท้องตลาดนะฮะ เราสามารถติดนะฮะตัวเดียวแต่ว่าเราสไลด์นะฮะกับมือถือนะฮะตัวกล้องก็จะหมุนอย่างนี้เลยนะฮะหมุนหมุนหานะครับ เราอยากจะเจออ่าสมมติว่าอยากเจอขวดน้ำนะครับ แล้วก็หมุนหมุนหาได้ โดยที่เรา control ที่มือถือของเรานั่นเองนะครับ สมมุติว่าอยากดูบนเพดานนะครับ เราก็อ่าก็อย่างนี้เลย อย่างนี้นะฮะเราไม่ต้องไปกดอย่างนี้นะครับ ก็คือตัวกล้องเขาจะ สามารถหมุนเองนะฮะโดยที่เรา control ทางมือถือนะครับ แล้วก็หมุนนะฮะ นี่เลยอย่างนี้เลยครับนี่นี่ครับนะฮะซึ่งกล้องวงจรปิดทั่วไปนะครับ หน้าตัวกล้องเขาจะนิ่งๆนะครับ แต่ว่ากล้อง ไอ พี ตัวนี้นะครับ หมุนอย่างนี้เลยนะครับ โจรจะเดินไปทางไหนแล้วก็หมุนตามนะฮะ หมุนตามแล้วก็สามารถคุยก็ได้ด้วยนะครับนะฮะประโยชน์ล้นตัวเลยนะฮะ วิธีการใช้งานนะครับ เราก็จะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ การต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณนะฮะส่งสัญญาณโดยใช้ Wi-Fi นะฮะตัวนี้จะเป็นเสา Wi-Fi ที่แถมมากับตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีช่องสายแลนนะฮะเสียบไว้อัปเดตนะครับ นะฮะ อัปเดตสำหรับทำความรู้จักกับตัวเราเตอร์ของเรานะครับเราเตอร์ Wi-Fi ของเรานะฮะ เราจะใช้สายแลนเสียบก่อนนะครับ เสียบปุ๊บนะฮะแล้วก็เซตค่านะฮะซึ่งเราจะอธิบายอีกคลิปหนึ่งนะครับ กล้องตัวโปรตัวนี้นะครับ ความคมชัดก็จะชัดเจนนะครับ แล้วก็ นะฮะสีก็จะไม่เพี้ยนนะครับ ตัวนี้จะเป็นไมค์นะฮะ สำหรับนะฮะรับฟังนะครับผมส่วน ตัวนี้ครับนะฮะก็จะเป็นลำโพงนะครับนะฮะลำโพงเห็นไหมครับ นี่ฮะลำโพงนะครับ ก็จะมีช่องเสียบอะแดปเตอร์ reset แล้วก็ช่องใส่ memory card นะครับนะฮะ ใส่ memory card ได้ด้วยนะครับ สมมุติว่าถ้าเราอยู่บ้านนะฮะโจรเขาอาจจะตัดสายกล้องนะฮะเราเจอพอดีเลย เราก็สามารถบันทึกทางโทรศัพท์ได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ โดยไม่ต้องกังวลว่าเขาขโมยกล้องไปแล้วทำลายกล้องไปแล้ว นะครับ ระบบ จะตัดหรือหายหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีอีกทางเลือกคือกดบันทึกทางโทรศัพท์ได้อีกรอบนะครับ ประโยชน์ล้นตัวเลยนะครับ คุยได้นะครับ เราเจอสิ่งที่ผิดปกติอยู่ในบ้านนะครับ หรือว่าเจอพนักงานนะฮะเราก็สามารถสั่งงานได้เลยนะครับ สนใจยังไงนะฮะก็สามารถคลิกดูด้านล่างนะครับ เพื่อดูวิธีการติดตั้งนะฮะสำหรับกล้อง โปร ไอ พี Camera นะครับ